เลยนะ ใช้เส้นส่วนใหญ่เพราะว่า ผมรู้สึกว่า feel มันในการที่จะเขียนแต่ละเส้นมันสื่อได้หลายอย่างความอารมณ์ของเราที่เรากดเข้ามาในใช้ความดันเท่าไหร่ความใช้อะไรอย่างเงี้ย บิดข้อมือแค่ไหนมันมาจากข้างในของเรา
ด้วยอิทธิพลจากศิลปินใหญ่ผู้เป็นพ่อและความชื่นชอบในวัฒนธรรมป๊อปทำให้แทนณภัทร โฆษิตพิพัฒน์จับดินสอถ่านวาดนักร้องขวัญใจเอลวิส เพลสลีย์เป็นผลงานชิ้นแรก เปิดประตูให้หนุ่มวัย 22 ปีทายาทอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ยอดศิลปินสายศิลปะไทยหันมาสนใจงานศิลป์หลายแขนง
มาบุกบ้านทั้งทีนะคะ ต้องเจอสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจค่ะ อย่างวันนี้มาพบกับของสะสมเกี่ยวกับเอลวิส เพรสลีย์นะคะ ใครจะคิดคะว่าราชา rock and roll เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแทนโฆษิตพิพัฒน์สนใจทั้งเรื่องของศิลปะแล้วก็ดนตรี ขอสักเพลงได้ไหมคะ
ได้เอาอะไรครับผม
Blue Suede Shoes
ได้ Well, this one for the money, two for show, three get my go, can't go, don't you? Step on blue suede shoe. Well, you can do the thing, but off my blue suede shoe. You can knock me down, step in my face, slam my name all over.
ทุกวันนี้แทนเป็นหนึ่งในนักทำหนังหน้าใหม่จบเกียรตินิยมจากมหาวิทยาลัยคิงสตันที่อังกฤษมีผลงาน Where I Belong ที่วาดฉากด้วยมือทั้งหมดใช้ในเทศกาลภาพยนตร์มาแล้วทั้งอเมริกาอังกฤษกัมพูชาและไทย
Background ก็คือวาดรูปเป็น fine art มาอยู่แล้วก่อนที่จะมาทำหนังอยู่ พอผมเริ่มทำหนังผมก็ไม่อยากทิ้งกัน เอา fine art ผมไปทิ้งเพราะว่ายังไงก็ยังเนาะเป็นลูกอาจารย์เฉลิมชัยก็คนก็ยังจะต้องถามอยู่ว่า วาดรูปยังไงวาดรูปเป็นยังไงมั่งก็เนาะแล้วก็มันอีกอย่างนึงมันก็ทำให้หนังผม มันดูไม่เหมือนใครด้วยเป็นสื่อที่คนเข้าใจง่ายมากสุดก็นั่นแหละคือถ้าสองตัวเนี้ยทั้ง fine art กับภาพยนตร์มันอยู่ด้วยกันได้มันจะดึงกันได้ไปไกลมากกว่า อยู่อย่างเดียวใช่ไหม
6 เดือนหลังเรียนจบแทนโฆษิตพิพัฒน์ตระเวนกิจกรรมทั้งลงพื้นที่วาดภาพคนไร้บ้านในไทยกับศิลปินรุ่นพี่เป็นอาสาสมัครกู้ภัยเพื่อมองหาแรงบันดาลใจเป็นวัตถุดิบสร้างหนังและศิลปะ หลังไปเรียนต่างประเทศถึง 8 ปีการได้กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดและได้พบคนในแวดวงศิลปะอีกครั้งยังทำให้แทนคิดถ่ายทอดเบื้องหลังเหล่าศิลปินต้นแบบของไทยเป็นภาพยนตร์สารคดีที่ชี้ว่าศิลปะมีพลังเปลี่ยนสังคมให้ดีขึ้น
ผมชอบพวกนี้ แต่ที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการแบบผสมอาร์ตในช่วยสังคมด้วยอย่างเงี้ย ก็ฝันว่าเราเป็นศิลปินไม่ยึดติดกับว่าจะเป็นอยู่ในภาพยนตร์หรือว่าอะไร เราทำเพราะว่าความเชื่อของเรา ไม่ใช่ว่าอยากไปมีความชื่อเสียงหรืออะไรเงี้ยเราทำเพราะว่าเรามันมีคนต้องการ ใช่ไหมเราไม่ใช่ว่าต้องเงินอย่างเดียวเพราะเงินมันมีอยู่แล้วพูดจริง มันที่ทำกู้ภัยอย่างนี้ก็เหมือนกัน
Always be a good boy, don't ever play with guns, but I shot a man in Reno just to watch him die.
โดยเชื่อว่าทุกประสบการณ์ชีวิตเป็นวัตถุดิบของความคิดสร้างสรรค์ทำให้แทนเลือกสมัครเข้าเป็นทหารเกณฑ์ หวังนำ 6 เดือนของการรับใช้ชาติ มาเปลี่ยนเป็นผลงานศิลปะ ในนิทรรศการครั้งแรก เพื่อแสดงออกถึงพลังสร้างสรรค์ของคนหนุ่มที่ไม่มีขีดจำกัดทางความคิด กริษฐาดีมี Thaibpbs
My mama told me, son, always be a good boy.
รายงาน